สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธี ทำ counter นะครับ อันนี้เป็นแบบ reset เองได้แล้ว ก็มีสองขนาดครับ คือ เล็กแต่ delay เยอะกับ ใหญ่หน่อยแต่ delay น้อยนะครับ อันนี้พอ repeater ธรรมดา มาดูหลักการทำงานก่อนดีกว่า หลักการทำงานอันนี้ก็เหมือน counter ทั่วไปครับ ค้างปุ๊บมันก็นับตรงนี้ นับไปเรื่อยนับไปเรื่อย เมื่อถึงตัวสุดท้ายครับ ปึ๊บ เอาใช่ไหม sorry ครับ เมื่อถึงตัวสุดท้ายนะครับ ไฟ อ่า repeater ตัวนี้นะครับ ก็จะส่งกระแส ไปให้ตัวนี้ เออแหละ ซึ่งตัวนี้มันก็จะส่งไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตรงนี้ ท่อตรงนี้ก็จะดับ และตรงนี้นะครับ มันก็จะหุบลงไป เหมือนตอนที่มันไม่มีไฟ นะครับ พอไฟออกปุ๊บมันก็จะหุบลงไป ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรืออะไรนะครับผม มาทำแบบ นี้กันก่อนดีกว่า ขั้นตอนแรกครับ piston sticky piston ครับ วางช่องเป็นช่อง ตามจำนวนที่ต้องการนะครับ แล้วก็วาง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ววาง repeater ครับ repeater จะไม่อยู่ตรงที่ piston ขึ้นมานะครับ ปรับ delay เป็น ศูนย์จุดสี่ วิครับ ต่อมา บล็อก อยู่ ประมาณเนี้ย เสร็จแล้วก็ ต่อแบบนี้ครับ ต่อสายจากตรงนี้ครับ มันจะถึง อันจาก piston อันสุดท้ายนะครับ ต่อ ไปตรงนี้ repeater สาย repeater สายไปเรื่อยครับ เพราะถ้าวางเป็น อ่า redstone ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้ อ่า เป็น ไฟวนขึ้นมานะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการ ก็เลยต้องใช้ repeater แทนนะครับ จากนั้นวางบล็อกข้างๆ piston นะครับ แล้วก็ repeater ไปอย่างนี้ วางสายหนึ่งบล็อก นี่พอ repeater ครับ delay ศูนย์จุดสี่ วิ piston เสร็จแล้วครับต่อมามาดูแบบ อ่า แบบใหญ่หน่อยแต่ delay น้อยกว่านะครับ อืมสร้างตรงนู้นดีกว่า เหมือนอันเก่าเลยครับ วาง piston ช่องไว้ช่อง วางบล็อก แล้วก็ repeater เสร็จแล้วบล็อก อันนี้จะต่อมาให้มันสาย redstone มาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเว้นตรงนี้ช่องหนึ่งโอ้ยลากสาย อันนี้ถ้าใครทำยาวๆนะครับ ก็ถ้าไฟแบบมาไม่พอ อ่ะ ทำยาวๆเลยดีกว่าโอ้ยาวสิบหกตรงนี้ ก็ถ้าไฟไม่พอก็ต้องใช้ repeater นะครับ ยังไงก็ต้องมี delay นิดนึง หรือว่าตรงนี้ก็ได้ ต่อสายตรงนี้เลย piston ดันขึ้นมา มันก็จะส่ง <coughs> กระแส ไปได้นะครับ วางบล็อกข้างๆ piston ครับ บล็อกนี้ glowstone ไม่ได้นะครับ เพราะ หนึ่งจุดศูนย์ glowstone จะไม่นำไฟฟ้าอีกต่อไป โอเค Power Limiter ต้องใช้ Power Limiter ในการกดเท่านั้นนะครับ ไม่งั้น อ่า มันจะนับทีหนึ่งหมดเลย ได้แล้ว อืม มาลองไม่ได้ใช้ Power Limiter ดีกว่า อุ้ย button อย่างเดียวนะครับ มันนับที่หนึ่งสี่ช่องนะครับ หนึ่งสองสามสี่ เพราะฉะนั้นต้องใช้ Power Limiter ครับ โอ้ยวันนี้เป็นหวัด โอเค สำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ